ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก สบายดีท่านผู้ฟังที่ฮัก วันนี้เวลานี้ก็เจอกับผมเป็นประจำ ท่านผู้ฟังก็อย่าเพิ่งเบื่อกับเสียงแบบนี้ ผมอาจารย์ชลชาติภูวงศาก็มาทำหน้าที่เป็นประจำกับการสอนภาษาลาว ชุดสบายดีเวียงจันทน์นะครับ และลูกศิษย์ของผมท่านก็มาเรียนด้วยเหมือนเคย เชิญท่านผู้ฟังพบกับอาจารย์พนอธรรมเนียมอินได้นะครับ
สบายดีอาจารย์ชลชาติ
สบายดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะดิฉันพนอธรรมเนียมอินมาแล้วค่ะ ก็ได้มาเรียนภาษาลาวกับคุณผู้ฟังนะคะ
ครับ
แล้วก็ดิฉันก็คิดว่าเอ๊ะถ้าดิฉันสงสัยคุณผู้ฟังก็น่าจะสงสัยด้วย
ครับผม
ถ้าดิฉันเข้าใจคุณผู้ฟังก็น่าจะเข้าใจเก่งกว่าดิฉันอีก
ใช่ครับผม
แหนมารีบตอบเลยว่าใช่ ก่อนจะสอนต่อดิฉันมีจดหมายอยู่หนึ่งฉบับจากบ้านโฮ่งลำพูน
ครับผม
ท่านผู้นี้เป็นแฟนรายการของศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษามาเป็นสิบสิบปีเลยนะคะ คุณหวังคะดิฉันขออนุญาตอ่านจดหมายสำหรับรายการสอนภาษาลาว
ครับ
ฟังแล้วเหมือนนั่งเรียนภาษาถิ่นอีสานเลยล่ะครับ ภาษาถิ่นอีสานกับภาษาถิ่นเหนือนั้น มีหลายคำที่ออกเสียงเหมือนกัน มีความหมายเดียวกัน เช่นคำว่าซาว ที่แปลว่ายี่สิบ
ครับผม
ซึ่งอาจารย์ชลชาติสอนเราไปแล้ว
ครับ
แต่คงต้องระวังนะครับ เพราะการออกสำเนียงภาษาลาวหรือถิ่นอีสานก็ตาม บางครั้งจะเป็นคำหยาบในภาษาไทยกลาง ตอนที่เริ่มสอนใหม่ๆ มีการพูดถึงพยัญชนะทีละตัว กอไก่ ขอไข่ อะไรพวกนี้ ผมฟังแล้วก็หวาดเสียว กลัวอาจารย์ชลชาติจะหลุดนะครับ ก็พยายามเลี่ยงให้ดีก็แล้วกันนะครับ
ครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่เตือนนะครับแต่ไม่หลุดนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่อาจารย์พนอท่านบอกนะครับว่าภาษาหนึ่งเราจะเอามาเทียบกับอีกภาษาหนึ่งไม่ได้ นั่นก็คือมันเป็นภาษาของประเทศนั้นๆนะครับซึ่งเขาออกเสียงกันแบบนี้
ค่ะ
แต่มาเทียบเคียงกับภาษาไทยอาจจะเป็นคำหยาบก็ได้
ค่ะ แต่เมื่อเราพูดในเชิงของภาษาลาว
ครับ
หรือถิ่นอีสาน
ครับ
หรือถิ่นเหนือก็ดี เราก็ต้องยอมรับว่านั่นคือภาษาถิ่น
ครับผม
ซึ่งเป็นคำปกติที่เขาใช้ในชีวิตกันทั่วไป
ครับผม
แล้วคนไทยจะเอากรอบวัฒนธรรมของภาคกลางไปจับกรอบเหล่านั้นก็ไม่ได้
ไม่ได้นะครับครับผม
จริงๆนะคะ ดิฉันกล่าวอย่างมั่นใจว่าไม่หลุดเลยค่ะ เอาละค่ะ ท่อนท้าย เอ๊ะ แล้วทำไมภาษาไทยกับภาษาลาวถึงเหมือนกันมากนักล่ะครับ
ที่มีความเหมือนหรือใกล้เคียงกัน เนื่องจากว่ารากศัพท์ของภาษาลาวนั้นก็ยืมมาจากภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับ
ค่ะ แล้วก็บางคำเราก็ยืมกันไปยืมกันมาเองด้วยระหว่างไทยกับลาว
ใช่ครับ ถ้าจะบอกว่าประเทศอื่นๆที่อยู่ติดกับประเทศไทยเรามีประเทศลาวเท่านั้นนะครับ ที่สามารถสื่อสารกันง่ายและก็เข้าใจมากที่สุดนะครับ
ค่ะ ภาษาเขียนอาจจะต่างกัน แต่ภาษาพูดแทบจะเหมือนกันเลย ไม่รู้ว่าใครลอกใครกันแน่นะครับ เราใช้คำว่ายืมกันใช้ก็แล้วกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราก็เป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับ
ท้ายนี้หวังว่าจดหมายของผมคงจะเป็นประโยชน์บ้าง ถ้าไม่มากก็น้อย หรือพอสมควรดีครับ สวัสดีครับ มังชงน ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณมังชงนคะ ค่ะ วันนี้ตอบจดหมายและอาจารย์ชลชาติคงจะมีความสุข
ครับ อันที่จริงผมก็มีความสุขทุกครั้งนะครับ ที่ได้มาสอนภาษาลาว
สถานีวิทยุศึกษา
วันนี้จะสอนอะไรกันต่อคะ ลูกศิษย์พร้อมจะเรียนแล้วค่ะ
ครับ วันนี้นะครับผมจะสอนเรื่องอุปกรณ์ของใช้ในสำนักงานนะครับ
อ๋อ ค่ะ ได้เลย เพราะว่าบนสำนักงานในแต่ละที่จะมีอุปกรณ์เยอะเลย
ครับผม
แล้วก็มีทั้งภาษาประจำท้องถิ่น ภาษา
ครับผม
กลาง ภาษาอังกฤษที่ยืมเข้ามา
ครับผม
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับท่านผู้ฟัง สำนักงานหรือคำว่าที่ทำงานนะครับ ที่เราเคยใช้ใช้กันอยู่ ซึ่งภาษาลาวเรียกว่า ห้องการ ห้องการ
ห้องการ
ครับผม
เขียนอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ห้องแล้วก็การเลย
ครับ
ค่ะ
ก็หมายถึงที่ทำงาน
ค่ะ
หรือสำนักงานนั่นเองนะครับ สถานที่ดังกล่าวก็มีไว้สำหรับทำงาน ใช่ไหมครับอาจารย์
ประกอบอาชีพ
ใช่
ค่ะ
นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ของใช้ต่างๆ ในสำนักงานนั้นๆนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าที่ทำงานของใครที่ส่วนตัวก็อาจจะเป็นที่บ้านก็ได้
ครับผม
นะคะ เปิดบ้านเป็นสำนักงาน
ครับ
หรือไปทำตามองค์กรต่างๆ
ครับ
ที่ทำงานก็คือสำนักงานนั่นแหละ
ครับผม
ค่ะ
มาดูว่าอุปกรณ์ของใช้ในสำนักงานต่างๆ ในภาษาลาวนั้น เขามีชื่อเรียกกันว่าอย่างไรนะครับ ผมจะเริ่มจากคำแรก คำว่า โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ
โต๊ะ ก็คือโต๊ะสิคะ
ใช่ครับ
แต่เสียงต่ำกว่าหน่อย
ใช่ครับผม
ค่ะ
คำถัดไป โต๊ะประชุม โต๊ะประชุม
น่าจะเป็นโต๊ะประชุมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัง ตัง
ตัง คนไทยใช้เหมือนกันแหละค่ะ แต่ว่าใช้ในลักษณะที่เป็นเก้าอี้หรือเตียงที่ใช้นั่งเล่นได้นอนได้ ในที่นี้แปลว่าอะไรคะ
เก้าอี้ครับผม
มีความหมายแคบเข้ามาหน่อย
ครับผม
หมายถึงเก้าอี้เท่านั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
คำถัดไป โทรศัพท์ โทรศัพท์
โทรศัพท์
ครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์
เครื่องคอมพิวเตอร์
ครับ เครื่องปรินเตอร์ เครื่องปรินเตอร์
เครื่องปรินเตอร์
ครับ เครื่องคิดไล่ เครื่องคิดไล่
ไล เอ๊ะอะไรคะ
ครับ ก็หมายถึงเครื่องคิดเลขครับอาจารย์
เครื่องคิดเลข
ครับ
อ๋อ ค่ะ ดิฉันกำลังจะงงๆว่า เอ๊ะ เขียนไม้มาลัยลอลิง แล้วก็ไม้เอก ลอไอไล ไม้เอกไล่
ครับ
หมายถึงไล่เลขไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับผม คำคำนี้นะครับ ถ้าเป็นกริยาในภาษาลาวก็มีความหมายเหมือนภาษาไทยนะครับ อาจจะบอกว่าไล่นะครับ
ค่ะ ไล่ค่ะเคยนะคะ
ครับผม
เอาไหนไล่เลขไปสิ ก็คือนับเลขไป
อ๋อ ครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือไล่เลขเหมือนกันค่ะ
ครับ
แต่เป็นภาษาที่ค่อนข้างจะโบราณไปแล้ว คนรุ่นใหม่เขาไม่ใช้กัน
ครับผม ครับ
ค่ะ
มาดูคำถัดไปนะครับ เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องถ่ายเอกสาร
ก็คือเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ
ครับ เครื่องเจาะเจีย เครื่องเจาะเจีย
อันนี้เดาไม่ได้ค่ะ
หมายถึงเครื่องเจาะกระดาษนะครับ
เครื่องเจาะกระดาษ อ๋อ ที่มันเป็นรูสำหรับเราเข้าแฟ้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถัดไป เครื่องเข้าเล่ม เครื่องเข้าเล่ม ก็หมายถึงเครื่องเข้าเล่มนะครับ
อ๋อ พอเจาะแล้วก็เข้าเล่ม น่าจะหมายถึงเวลาที่เราเจาะกระดาษเอาเข้าเล่ม ธรรมดาถ้าเราเย็บสันกาวข้างๆก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเจาะเป็นรูๆแบบที่มีกระดูกงูอ๋อ
ครับ กระดูกงูใช่
อันนี้เครื่องเข้าเล่ม
ครับผม คำถัดไปนะครับ ลวดเสียบเจีย ลวดเสียบเจีย
ลวดเสียบกระดาษใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เจียแปลว่ากระดาษ
ใช่ครับ
ค่ะ
คำถัดไป ตู้เก็บเอกสาร ตู้เก็บเอกสาร
ตู้เก็บเอกสารนะคะ
ครับผม ครับ มาดูคำถัดไปนะครับ ถาดใส่เอกสาร ถาดใส่เอกสาร
ถ้าใส่เอกสาร บ้านเราไม่ค่อยมี บ้านเราจะใช้เป็นตะแกรงโปร่งๆบ้าง หรือว่าอาจจะมีกล่องรับเอกสาร ถาดใส่เอกสารก็คือเอาเป็นว่าเป็นเครื่องใช้ในสำนักงานที่อาจจะทำขึ้นมาเป็นรูปร่างของถาด
ครับผม
อ๋อค่ะ
คำถัดไปนะครับ ลิ้นซัก ลิ้นซัก
น่าจะเป็นลิ้นชักตามโต๊ะไหมคะ
ใช่ ใช่ครับผม
ถ้าภาษาโบราณบ้านนอกเขาเรียกเกะ
เกะอ๋อเคยได้ยินอยู่ครับอาจารย์
เคยได้ยินไหมคะ มาจากภาษาจีนไหมคะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่นะคะ
ครับผม
ค่ะต่อไปค่ะ
เหมือน ครับ
มีอะไรอีกคะ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ เก้าอี้นี่ก็จีนใช่ไหมคะ เพราะนั้นเกะก็ตระกูลเดียวกันแหละค่ะ
คำถัดไปนะครับ บิ๊ก บิ๊ก
ดิฉันเคยจำได้ อาจารย์เคยพูด น่าจะแปลว่าปากกา
ไม่ใช่ว่าน่าจะแหละครับอาจารย์ คือใช่เลยนะครับ
ใช่เลย แปลว่าปากกา
ครับผม ครับ
ค่ะ เชิญต่อค่ะ
คำถัดไปนะครับ บิ๊กฟด บิ๊กฟด ก็หมายถึงปากกาเมจิก
อ๋อ ปากกาเมจิก คุณผู้ฟังคงนึกออกนะคะ ที่มันเหมือนสี
ใช่ครับ
เป็นสีน้ำนะคะ ระบายแล้วซึมดี
ครับ ครับผม
ค่ะ เด็กๆตื่นเต้นเอาไว้ใช้ตอนเด็กประถม
ครับผม
ค่ะ
คำถัดไปนะครับ สอ สอ หมายถึงดินสอในภาษาไทยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ดินสอค่ะ
ครับ คำถัดไป ไม้บรรทัด ไม้บรรทัด
ก็คือไม้บรรทัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีดตัด มีดตัด
มีดตัด
ครับ มันคือ
คัตเตอร์ป่ะคะ
กรรไกรครับผม
อ้าว กรรไกรนั่นเอง
คำถัดไปนะครับ กระดานไว้บอร์ด กระดานไว้บอร์ด
น่าจะคือกระดานไวท์บอร์ด
ครับผม
ที่เราเขียนกันขาวๆ
ใช่ครับผม
ค่ะ
กายาง กายาง
กายาง
ครับ
ตรายางไหมคะ
หมายถึงตรายางนะครับ
อ๋อ ไอ้ที่ปั๊ม
ใช่ครับผม
ค่ะปั๊มตรายางนั่นเองนะคะ
ครับ มงติดผนัง มงติดผนัง
โมง นาฬิกา ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่
นาฬิกาติดผนัง
ใช่ครับผม คำถัดไป ป้ายชื่อพนักงาน ป้ายชื่อพนักงาน หมายถึง ป้าย
ป้ายชื่อพนักงานแปลตามตัวเลยนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม และคำสุดท้าย ถังขี้เหงื่อ ถังขี้เหงื่อ ก็หมายถึงถังขยะนั่นเองนะครับ
อืม นึกว่าขี้เยื่อคือกระดาษซะอีก
อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ขี้เหยื่อ
<laughs> อันนี้ถังขยะรวมเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขี้เหงื่อก็คือขยะ
อ๋อ
สำหรับส่วนถังขี้เหงื่อก็คือถังขยะ
ถังขยะ
เอาไว้ใส่ขยะหรือขี้เหงื่ออีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ขี้เยื่อคือขยะนั่นเองนะคะ
ครับผม นี่คือความเหมือนและความแตกต่างระหว่างภาษาไทยกับภาษาลาวนะครับ
ค่ะ ก็ไม่ไกลกันสักเท่าไหร่
ครับผม
ค่ะ
มีบางคำเท่านั้นเองนะครับที่แตกต่างกัน
ที่แตกต่างกันค่ะ
ครับ
สถานีวิทยุศึกษา
มาดูประโยคตัวอย่างนะครับท่านผู้ฟัง ผมก็ได้เตรียมมาฝากท่านผู้ฟังเยอะเลยนะครับ
เยอะเลยนะคะ เตรียมจดกันเลยค่ะ
ครับ ประโยคแรก พวกเขาต้องการโต๊ะใหม่ พวกเขาต้องการโต๊ะใหม่นะครับ ก็หมายถึงพวกเราต้องการโต๊ะใหม่นะครับ ประโยคถัดไป ข้อยกำลังเซ็ตโต๊ะประชุม ข้อยกำลังเซ็ตโต๊ะประชุม ก็หมายถึงผมกำลังเช็ดโต๊ะประชุมนั่นเองนะครับ
เซตก็คือเช็ดก่อนใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับ ครับ ดูประโยคถัดไปนะครับ หัวหน้าล้มโทรศัพท์อยู่ หัวหน้าล้มโทรศัพท์อยู่ ก็หมายถึงหัวหน้าคุยโทรศัพท์อยู่นั่นเองนะครับ
อ๋อ คำว่าลมคือคุยนะคะ คุณผู้ฟัง
ประโยคถัดไป ข้อยต้องการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ข้อยต้องการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ก็หมายถึงผมต้องการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ประโยคถัดไป เจ้าเห็นเครื่องคิดไล่บอ เจ้าเห็นเครื่องคิดไล่บอ หมายถึงคุณเห็นเครื่องคิดเลขไหมนะครับ ประโยคนี้อาจจะกำลังหาอยู่
ค่ะ
แต่หาไม่เจอก็เลยถามเพื่อนร่วมงานนะครับ ประโยคถัดไป เจ้าต้องการเครื่องเจาะเจี้ยบอ เจ้าต้องการเครื่องเจาะเจี้ยบอ หมายถึงคุณต้องการเครื่องเจาะกระดาษไหม ประโยคถัดไป ข้อยขอยืมเครื่องเข้าเล่มแด่ ข้อยขอยืมเครื่องเข้าเล่มแด่ หมายถึงผมขอยืมเครื่องเข้าเล่มหน่อยนะครับ ประโยคถัดไป เจ้ามีลวดเสียบเจี้ยบอ เจ้ามีลวดเสียบเจี้ยบอ หมายถึงคุณมีลวดเสียบกระดาษไหมนะครับ ข้อยเก็บเอกสารไว้ในลิ้นซัก ข้อยเก็บเอกสารไว้ในลิ้นซัก หมายถึงผมเก็บเอกสารไว้ในลิ้นชักนั่นเองนะครับ ประโยคถัดไป เจ้าซื้อบิกกับสอใหม่แม่นบ่ เจ้าซื้อบิกกับสอใหม่แม่นบ่ หมายถึงคุณซื้อปากกากับดินสอใหม่ใช่ไหมนะครับ
ค่ะ
ถัดไป ข้อยฝากซื้อบิ๊กฟดแด ข้อยฝากซื้อบิ๊กฟดแด ก็หมายถึงผมฝากซื้อปากกาเมจิกหน่อยนะครับ ประโยคถัดไปนะครับ เจ้าต้องการใช้ไม้บรรทัดบอ เจ้าต้องการใช้ไม้บรรทัดบอ หมายถึงคุณต้องการใช้ไม้บรรทัดไหมนะครับ ถัดไป ข้อยขอยืมมีดตัดแด ข้อยขอยืมมีดตัดแด หมายถึงผมขอยืมกรรไกรหน่อย แหมถ้าพูดถึงมีดตัดนะครับ
ดิฉันคิดถึงคัตเตอร์ทุกทีเลยค่ะ
ฟังชื่อแล้ว ครับ แล้วฟังฟังชื่อคำศัพท์นี้มันก็น่าน่ากลัวเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> มีดตัด
ครับ
ค่ะ แต่ว่าในเมื่อใช้กันมานานแล้ว เราก็ยอมรับแล้วก็ท่องกันนิดเดียวเองค่ะ มีดตัด
ครับผม
แปลว่ากรรไกร
ใช่ครับ
ค่ะ
มาดูประโยคถัดไปนะครับ ข้อยลึบกระดานไว้บอร์ด ข้อยลึบกระดานไว้บอร์ด หมายถึงผมลบกระดานไว้บอร์ดนั่นเองนะครับ คำว่าลึบภาษาไทยก็คือลบนั่นเองนะครับ ประโยคถัดไป น้องถังขี้เหงื่ออยู่ใส น้องถังขี้เหงื่ออยู่ใส ก็หมายถึงน้องถังขยะอยู่ไหน นี่ก็คือประโยคตัวอย่างที่ผมได้นำมาฝากท่านผู้ฟังนะครับ ในการแปลจากภาษาลาวมาเป็นภาษาไทยนั้น ผมแปลตามตัวและตามคำนั้นๆ ในภาษาลาว ถ้าหากท่านผู้ฟังจะนำคำทั้งหลายเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือไปแปลใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นภาษาไทย ท่านผู้ฟังก็สามารถเติมคำลงท้ายได้นะครับ คำว่าครับและค่ะ
ค่ะ
ซึ่งภาษาลาวนั้นไม่มีคำลงท้ายว่าครับและค่ะนะครับ
ค่ะ อันนี้ดิฉันลงท้ายแทน
ผมขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
การที่ผมสอนภาษาลาว อาจารย์พนอท่านก็มีแซวมาบ้าง เป็นการสร้างบรรยากาศ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ภาษาในชีวิตประจำวันเนี่ย
ครับ
นอกจากเราจะเรียนรู้คำศัพท์ที่เป็นทางการ
ครับผม
คำศัพท์ที่ใช้ในแต่ละถิ่น
ครับ
หรือคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยดิฉันก็เห็นความใกล้เคียงจนแยกไม่ออก
ครับผม
ของรูปศัพท์หรือเสียงศัพท์ที่อาจารย์ชลชาติเตรียมบทมาให้
ครับผม ครับ
ก็เลยคิดแล้วก็ถามแทนคุณผู้ฟัง เพราะว่า
ครับ
ดิฉันโชคดีกว่าคุณผู้ฟังที่ดิฉันมีเอกสารอยู่ในมือ
ครับผม
แต่คุณผู้ฟังเนี่ยฟังอย่างเดียวแล้วก็จดไปจดไปจดไป
ครับ
บางคำดิฉันจึงพูดตัวเขียนให้ด้วยแต่อันนั้นมิใช่การเขียนแบบสะกดคำในภาษาไทยนะคะ
ครับผม
บอกให้จดตามตัวหนังสือว่าเขียนอย่างไรเท่านั้น
ครับผม
ก็คงจะได้สรุปคำศัพท์กันในช่วงต่อไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
สถานีวิทยุศึกษา
เอาละครับ ท่านผู้ฟัง เรามาสรุปคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ช่วงสรุปนี้นะครับ ผมจะไม่ยกมาทั้งหมด จะยกมาเฉพาะบางคำ ก็คือคำไหนที่ผมได้พูดบ่อย ได้พูดถึงบ่อยๆ
ก็จะข้ามไป
ก็จะข้ามไป
เชิญค่ะ
นะครับ คำแรกนะครับ ก็คือคำว่า โต๊ะประชุม โต๊ะประชุม ก็หมายถึง
โต๊ะประชุมค่ะ
ครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์
เครื่องคอมพิวเตอร์
เครื่องปรินเตอร์ เครื่องปรินเตอร์
เครื่องปรินเตอร์ค่ะ
เครื่องคิดไล เครื่องคิดไล
เครื่องคิดเลขค่ะ
ครับ เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องถ่ายเอกสาร
ก็คือเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ
ครับ เครื่องเจาะเจี้ย เครื่องเจาะเจี้ย
เครื่องเจาะกระดาษค่ะ
เครื่องเข้าเล่ม เครื่องเข้าเล่ม
เครื่องเข้าเล่มก็เย็บเล่มนั่นเองนะคะ
ครับ ลวดเสียบเจี้ย ลวดเสียบเจี้ย
ลวดเสียบกระดาษค่ะ
ตู้เก็บเอกสาร ตู้เก็บเอกสาร
ตู้เก็บเอกสารค่ะ
ถาดใส่เอกสาร ถาดใส่เอกสาร
ถาดใส่เอกสารค่ะ
ลิ้นซัก ลิ้นซัก
ลิ้นชักค่ะ
บิกฟอด บิกฟอด
ปากกาเมจิกค่ะ
มีดตัด มีดตัด
กรรไกรค่ะ
กระดานไว้บอร์ด กระดานไว้บอร์ด
กระดานไว้บอร์ดนั่นเอง
กาหยาง กาหยาง
ตรายางค่ะ
มงติดผนัง มงติดผนัง
โมงติดผนังนะคะ เขียนมอโองอโมงเลยนะคะ
ครับ
ก็คือนาฬิกาติดผนังค่ะ
ครับ ป้ายชื่อพนักงาน ป้ายชื่อพนักงาน
ก็เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ เพียงแต่ว่าพออาพะ
ครับ
นออากอนัก
ครับผม
ป้ายชื่อพนักงานค่ะ
ครับ และคำสุดท้ายนะครับ ถังขี้เหงื่อ ถังขี้เหงื่อ
ก็คือถังขยะนั่นเองค่ะ
ครับผม เอาละครับท่านผู้ฟัง ตามที่ผมได้อธิบายมานะครับ เรื่องของอุปกรณ์ของใช้ในสำนักงาน พร้อมตัวอย่างประโยค ท่านผู้ฟังก็คงจะได้ความรู้มากเลยทีเดียวนะครับ ครับผม
ค่ะ
ทีนี้ก่อนจบรายการ ผมก็ได้มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการนุ่งผ้าถุงของแม่ยิงลาว ก็หมายถึงผู้หญิงลาวนั่นเองนะครับ ว่าเราจะใส่ยังไงให้ถูกตามระเบียบประเพณีของคนลาวนะครับ
ก็คือการนุ่งผ้าซิ่นของคนไทยนั่นเองนะคะ
อ๋อ ครับผม
ขนบธรรมเนียมใกล้เคียงกันนะคะ ถ้าเป็นภาพของผู้หญิงไทย
ครับ
เราก็นิยมนุ่งกรอมเท้าแต่หญิงลาวไม่ใช่
ครับ ครับผม
นะคะ เป็นอย่างไรฟังจากอาจารย์ชลชาติค่ะ
ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้นุ่งสิ้นมีหัว ให้นุ่งสิ้นมีหัว แปลเป็นภาษาไทยก็คือ ให้นุ่งผ้าถุงที่มีชายพกนั่นเองนะครับ
ก็คือถ้าเป็นผ้าถุงที่ไม่ใช่จ้างเขาตัดสำเร็จมา
ครับ
เป็นผ้าถุงเฉยๆ เราก็จะมีเข็มขัดคาดใช่ไหมคะ
ครับ
ชายพกก็ตรงที่เราคาดเข็มขัดแล้วก็เอาผ้ามาพับแล้วสอดเอาไว้กันหลุดนั่นแหละ
ครับผม
ชายพกนะคะ
ครับ ที่ประเทศลาวนั้นนะครับ การตัดผ้าถุงหรือซิ่นนั้นนะครับ เขาก็จะขายแยกกันเป็นชิ้นๆ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นค่อยนำมาให้ช่างประกอบหรือตัดให้มันได้รูป
เป็นตัวใหม่
ได้ทรงหรือได้เป็นตัวซิ่น
ค่ะ
ที่สำเร็จรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มาดูข้อที่สองนะครับ ให้นุ่งซิ่นมีตีน ให้นุ่งซิ่นมีตีน ก็หมายถึงให้นุ่งผ้าถุงที่มีเชิงผ้าซิ่นหรือตีนซิ่นนั่นเองนะครับ
ค่ะ ก็คือลวดลายสวยๆที่อยู่เชิงผ้าด้านล่าง ใช่ไหมคะ
ครับผม แม่นแล้ว
ดูเหมือนลาวเนี่ย เขาจะมีผ้ามาอีกผืนหนึ่งเป็นลวดลาย
ใช่ครับ ครับ
มาพาดขวางวนรอบถุงใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ได้ทอสำเร็จเป็นพื้นเดียวกัน
ไม่ครับผม
ค่ะ นี่แหละค่ะ ซิ่นมีตีนนะคะก็คือตรงนี้นั่นเอง
ครับผม
เราจะสังเกตได้จากคนไทยก็คงจะเป็นประเภทตีนจก
ครับ
จกที่หาดเสี้ยวสุโขทัย จกที่แม่แจ่มแม่จันทางเชียงใหม่ นั่นแหละนะคะ เรียกว่าซิ่นมีตีน หรือถ้าเป็นแถวบุรีรัมย์ก็จะเป็นซิ่นตีนแดงซึ่งสวยงามมาก
ครับผม ภาษาลาวก็ใช้คำนี้เหมือนกัน
ค่ะ
งามหลาย
อ๋อ งามหลายค่ะ
ครับ
ดิฉันชอบนะคะ
ครับผม ข้อถัดไปนะครับ ก็คือข้อที่สามนะครับ ห้ามนุ่งสูงและล่ามเกินไป ห้ามนุ่งสูงและล่ามเกินไปนะครับ นั่นก็หมายถึงห้ามใส่สูงและก็ยาวเกินนะครับ
ดิฉันแอบถามอาจารย์ชลชาตินอกรอบมาแล้ว
ครับ
ห้ามนุ่งสูงในที่เนี้ย ตอนแรกดิฉันถามว่านุ่งสั้นหรือเปล่า อาจารย์บอกไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อธิบายหน่อยสิคะ
ห้ามนุ่งสูงในภาษาลาวนั้นนะครับ หมายถึงอย่าใส่ให้สูงเกินไปครับ บางคนอาจจะใส่เลยสะดือขึ้นไป
อ๋อ
นะครับ
คือไม่ให้ล้นขึ้นไปทางอก
ใช่ครับ
คำว่าสูงในที่นี้หมายถึงชายพก
ครับผม
ให้อยู่บริเวณบั้นเอวสะเอว
ครับผม
ไม่ให้ล้นขึ้นไป
ครับ
กว่านั้น
ใช่ครับ
ไม่ได้แปลว่าห้ามนุ่งสั้น
ไม่ใช่ครับผม
นะคะ แล้วก็ไม่ให้ใส่ยาวเกินไป นี่คือชายผ้า
ครับ
ตีนผ้าไม่ยาวลงไปมาก
ครับผม
เขาจะนุ่งคลุมเข่าหรือครึ่งแข้งคะถึงจะเหมาะ
ครับ มาดูคำตอบเลยนะครับเป็นข้อถัดไป
ค่ะ
ข้อที่สี่ เขาก็จะบอกว่า หัวซิ่น ให้นุ่งสูงเพียงสายบือ หัวสิ้นให้นุ่งสูงเพียงสายบือ แปลเป็นภาษาไทยก็คือชายพกผ้าถุงอะครับ อยู่แถวแถวบริเวณสะดือเห็นไหมครับ
ค่ะ เป็นคำตอบที่ชัดเลยค่ะ
ครับผม ข้อที่ห้านะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ตีนสิ้นให้นุ่งพอดีเคิงแข้ง ตีนสิ้นให้นุ่งพอดีเคิงแข้ง ก็หมายถึง ตีนสิ้น หรือชายผ้าถุงให้อยู่ราวๆหน้าแข้งนะครับ
อ๋อ งั้นนี่เล่า ดิฉันเห็นนักเรียนฝั่งลาว
ครับผม
เขานุ่งกันแบบนั้น
ใช่ครับ
น่ารักมาก ดิฉันยังถ่ายรูปเข้ามา แล้วก็น้องๆบอกว่า มัธยมก็ต้องเป็นสีหนึ่ง
ครับผม
มัธยมต้น มัธยมปลายคนละสีกันใช่ไหมคะ
อันที่จริงสีเนี่ยนะครับก็จะเน้นสีดำ
น้ำเงินเข้มๆ
กับสีน้ำเงินเข้มนะครับ
ค่ะ
จะเป็นสีไหนก็ได้ครับอาจารย์
อ๋อนึกว่าจะต้องแยกว่าอะประถม
ครับผม
มต้น มปลาย สีอะไรก็สีของตัวเองไป
ไม่ครับผม
อ๋อ ให้เป็นกลุ่มเดียวกัน
ครับผม
ค่ะ ก็งดงามน่ารักนะคะ ดูแล้วเวลาเขาเดินกันเป็นแถวๆ หรือเขาขี่จักรยาน
ครับ ครับ
ขี่อะไรคะ ขี่จักรยาน
ขี่รถถีบ
ขี่รถถีบเนี่ย น่ารักน่ามองมากเลยค่ะ
ครับผม นี่ก็คือเรื่องของการนุ่งผ้าถุงนะครับสำหรับผู้หญิงลาว ส่วนเรื่องของลวดลายชายพกหรือตีนสิ้นนั้นก็แล้วแต่ชอบนะครับว่าลวดลายแบบไหนเราชอบยังไงนะครับ ก็สามารถหาซื้อมาตัดหรือมาต่อเติมได้ง่ายสำหรับอยู่ประเทศลาว
ค่ะ ดิฉันไปก็ยังเสียสตังค์กลับมาได้ของที่ระลึกกลับมาด้วย
ภาษาลาวเรียกว่าได้ของที่ระนึก ได้ของที่ระนึก
อ๋อ
มานำ
มานำ
ครับ
ค่ะ เอาไว้นึกถึง
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> นะครับ อย่างน้อยเห็นผ้าถุงหรือสิ้นใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ เออ เราเคยไปประเทศลาวมาแล้วนะ
ค่ะเครื่องเงินนะคะก็ได้เงินมาด้วยนะคะ
นะครับ ครับผม อ๋อครับผม ครับผม เกร็ดความรู้นะครับที่นำมาฝากท่านผู้ฟัง
ค่ะแถมให้หลายเรื่องเลยนะคะ
ครับผม
จะได้เห็นแม่หญิงลาวเขาแต่งตัวจะได้ อ๋อ นี่เป็นขนบของการนุ่งสิ้นห่มแพรให้แลงามตา
ครับผม ครับท่านผู้ฟังมาถึงตรงนี้เวลาของทางรายการก็หมด ผมอาจารย์ชลชาติภูวงศา
ค่ะ และดิฉันพนอธรรมเนียมอิน
ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน
สบายดี
สบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ